สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับเรื่อง cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับ โดยในวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin ประจำวันที่ สี่ นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับผมก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเปิดเดือนเนาะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาหายไปเยอะพอสมควรนะครับ กลับมาจากเชียงใหม่แล้วต้องมาเคลียร์ธุระปะปังแล้วมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้มีเวลาแบบรวดเดียวมาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เองครับในส่วนของเมื่อวานเองเนี่ยผมก็ได้มีการลงคลิปในส่วนของวิธีการโอน ยู เอส ดี ที ไปที่ โอ เค เอ็กซ์ แบบถูกๆนะครับ ใครที่ใช้ Exchange โอ เค เอ็กซ์ อยู่นะครับ อยากจะได้วิธีการโอนที่ค่าธรรมเนียมถูกสามารถจะไปดูและทำตามคลิปนั้นได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะครับผม แล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟตัว Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามุมมองของตัวผมเองนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับแผนของตัวเอง แล้วก็ประกอบการตัดสินใจนั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของหน้ากราฟ Bitcoin กันเลยดีกว่าครับ Bitcoin เนาะหลังจากที่มีการตบของราคาลงมาครับ ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ระดับประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการ rebound กลับขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านี้ ถ้าใครสังเกตได้เนี่ยมันจะเป็นการ rebound ที่พาดนะครับ ขึ้นไปอยู่ตรงบริเวณเส้นกดนะครับ พอดีเลยตรงโซนนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการตบพักตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ มุมมองตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ต้องบอกว่าต้องขอเท้าความไปสู่มุมมองก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ที่เราได้มีการวางแผนกันไว้ละนะครับ แผนของเราเนี่ยคือตั้งแต่ราคาที่มันหลุดตัวนี้ลงมาเนี่ย เราคุยคุยแล้วเนาะว่าเราต้องปล่อยของมาแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่ถือๆไว้อยู่รันกำไรมาจากข้างล่าง อันเนี้ยถึงเวลาต้องเคลียร์ทิ้ง แล้วก็สุดท้ายครับราคาก็ตกลงมาครับ เป็นลักษณะของตัว เอ บี ซี ทีเนี้ยในแผนครั้งที่แล้วถ้าใครจำได้รวมไปถึงในไลฟ์ที่ผมได้ไลฟ์ด้วย ถ้าใครจำได้นะครับ ตัวเนี้ยตรงโซนเนี้ยเป็นโซนที่เรารอรับอยู่นะครับ ผมเองก็รอรับที่โซน demand zone ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นบริเวณประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สรุปว่าราคาลงมาไม่ถึงครับ เกิดการ rebound ขึ้นไป test ที่แนวต้านประมาณ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็เป็นเส้นที่เป็นเส้น อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี เส้น neckline หลังจากที่มันหลุดลงมาพอดีนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจว่ามุมมองตรงนี้เราจะเอายังไงต่อนะครับ จากการปรับตัวขึ้นมาของชุดนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในไส้ในของมันดีกว่าว่ามันจะมีลักษณะอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปจับจังหวะเล่นได้บ้าง ก่อนอื่นเลย ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเราจะเห็นว่าชุดก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะการลงมาเป็น เอ บี ซี ใช่ไหมครับ หลังจากนี้ไอ้ตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้อยู่ สอง อย่างด้วยกัน หนึ่งเลยคือมันปรับตัวขึ้นเป็น A B แล้วก็ C แบบนี้เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือลักษณะของการที่มีการเคลื่อนที่ออกข้างเป็นแฟตอ่าซึ่งเราจะเจอแบบเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของเนี่ย A B C ชุดแรกนะครับ แล้วก็ A B C ชุดที่สอง อันนี้ก็คือคลื่น A ใหญ่ใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นคลื่น B หลังจากนั้นเนี่ยจะปรับตัวเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงขา C ก่อนที่ค่อยจะมีการขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ หรือนะครับจะมีอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นมุมมองที่เราเนี่ยมองว่าชุดนี้สามารถขึ้นเป็นขึ้นหนึ่งนะครับลงขึ้นสอง แล้วเป็นขึ้นสาม สี่ ห้า เพื่อปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้ข้อมูลจากข้อมูลที่มีณตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นสองกรณีไหน แต่เราจะสังเกตเห็นจากความเป็นไปได้ครับที่เหมือนกันในทั้งสองกรณีนี้นั่นคือมันจะมีแนวโน้มที่อ่ะอย่างน้อยๆช่วงนี้มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับปรับตัวขึ้นต่อ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นในชุดโครงสร้างนี้กันสักเล็กน้อยนะครับว่าเราจะเล่นยังไงได้บ้างอ่ะผมขอลบอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขยายตรงนี้เข้ามานี่ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ผม bias ว่าชุดนี้มีโอกาสเป็น A B C ของ Zigzag แล้วขึ้นไปได้เลยเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากโครงสร้างของขา A ชุดนี้ครับที่มันมีการเคลื่อนที่เป็นลักษณะคล้ายกับ Impulse นะครับคือมีการเคลื่อนที่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นโครงสร้างภายในแบบนี้ ซึ่งพอเราถ้าเห็นเราเป็น Impulse เนี่ยแสดงว่ามันแบ่งเป็นสองกรณีได้เนาะคืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งแล้วเหลือลงสองเพื่อขึ้นก็ได้ หรือจะเป็นขึ้น A B แล้วเป็น Zigzag เนาะเพื่อขึ้นไปต่อก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นคลื่น A ที่มีรหัสห้านะครับรหัสห้าของ Zigzag ถ้าจำกันได้ก็คือจะเป็นห้าสามห้าอ่ะดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมไม่มองไปเป้าที่เป็นลักษณะเกินเคลื่อนที่ขึ้นหนึ่ง สองละกัน อันนั้นอาจจะเป็นเป้าที่แบบไกลเกิน เดี๋ยวเรามองในส่วนของลักษณะการขึ้น Zigzag ดีกว่า ถ้าเป็นกรณี Zigzag เนี่ยแล้วมันมีการปรับตัวมาแล้วหนึ่ง สอง สี่ ห้าครับ กฎมันมีบอกไว้ว่าคลื่น ฟิโบนัชชีที่มันจะต้องปรับตัวลงมาเนี่ยของ Zigzag อะครับที่จะเป็นขา B เนาะเนี่ยที่จะเป็นโซนในส่วนของอ่าขา A B C ชุดนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเนาะขา B ชุดนี้เนี่ยจะต้องไม่ลงต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับคือจะต้องไม่ลงต่ำกว่าที่ราคานี้ครับที่ราคา สี่หมื่นหกร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดี ที นะครับจะต้องไม่ลงต่ำกว่าราคาอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับที่ชุดนี้มีโอกาสที่จะจบแล้วแล้วพร้อมขึ้นต่อเลย เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูข้างในของขา B เนี่ยขา B เป็นรหัสสามใช่ไหมครับมันมีการปรับตัวลงมาเป็นลักษณะของ A B แล้วก็ C ข้างในอยู่ และตรงนี้ก็ประจวบเหมาะกับการเป็นแนวต้านด้วย ดังนั้นชุดที่ขึ้นมาตรงนี้ครับมีโอกาสที่จะสามารถวิ่งขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับก็อาจจะกำหนดเป็นแผนไว้ครับเดี๋ยวผมขอลบให้เคลียร์นะเป็นกำหนดเป็นแผนไว้อย่างนี้ก็ได้ครับตอนนี้เขามีการวิ่งที่ต้องบอกว่าถ้าเราเข้าไปดูสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็น pattern ครับที่เรียกว่า Invert Head and Shoulder อยู่ข้างในนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่เนาะอันนี้เป็นไหล่ซ้าย อันนี้เป็นหัว แล้วก็นี้เป็นไหล่ขวานะครับตอนนี้มันยังไม่ break out ถ้า break out ตรงนี้สามารถมองได้นะครับว่าอาจจะตามได้นะครับสามารถมองได้เนี่ย break out ไปก็ราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อาจจะไม่ชอบเล่น break out เนี่ยครับอาจจะรู้สึกว่า อาร์ อาร์ มันเสี่ยงไปก็มีแนวทางให้สองทางครับหนึ่งคือ stop loss ที่ตรงส่วนหัวเลยนะครับ stop loss ที่ราคาใต้เนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับหรือถ้าเสี่ยงได้หน่อยแล้วความเสี่ยงหน่อยจะ stop loss ตรงนี้ก็ได้แต่อันนี้จะอันตรายนิดนึงก็คือ stop loss ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยก็จะเป็น low ก่อนหน้าแต่ว่า low ก่อนหน้านี้มันยังไม่ถูกเบรกไงมันยังไม่ถูกเบรกก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงปกติเนี่ย setup ของ Head and Shoulder ที่เป็นลักษณะของ invert ที่ยังไม่ break high ก่อนหน้าเนี่ยอ่ะถ้ามันเป็นการ break high แบบ break high นี้ก่อนใช่ไหมอันเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเราจะเล่นพวก คิว เอ็ม ได้แต่อันเนี้ยยังไม่เบรกเราต้องรอให้มัน break neckline แทนนะครับเราถึงจะวาง เอส แอล ไว้ที่ใต้นะครับไว้ที่ใต้โซนไหล่ไหล่ขวาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์เนาะที่มองตอนนี้ส่วนเป้าในการวิ่งครับเนื่องจากมันเป็นซิกแซกเนาะ กรณีเนี่ยเราสามารถมองได้ครับว่ามันจะปรับตัวเป็นลักษณะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้หรือเปล่าอย่างกรณีถ้าเรามองเป็นหนึ่ง สองนะครับเรามองเป็นหนึ่ง สอง ปึ๊บหนึ่ง สองย่อยภายในเนี่ย เป้าเบื้องต้นของมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับห้าร้อยโดยประมาณนี้ก็จะเป็นโซนนี้อันนี้จะเป็นเป้าเวฟสามนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขั้นต่ำน่าจะขึ้นมาที่โซนนี้ได้หนดกรณีกรณีที่มัน break out แบบสวยๆนะแต่ทีนี้ถ้าสมมติมันไม่ break out จากโครงสร้างนี้เนี่ยอ่ามันเป็นอะไรได้อีกอันนี้คือแผนที่หนึ่งนะถ้ากรณีใครจะเล่นนะครับสามารถที่จะเล่นแผนนี้ได้แต่ถ้าสมมุติ หน้ากราฟ มันด้านไม่ได้เป็นใจจากการเล่น break head and shoulder ชุดนี้มันดันวิ่งมาแล้วปุ๊บแล้วติดใช่ไหมแล้วเปิดปรับตัวลงต่ออันเนี้ยตราบใดนะครับจำไว้นะครับตราบใดที่ราคาเนี่ยยังไม่หลุด low นะครับคือโซน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก เนี่ยมันครับมันมีโอกาสที่จะเล่นทิศทางฝั่งนี้ขึ้นได้ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะใหม่ที่ลองไปหากันแต่ที่เรา stop loss ตรงเนี้ยมันเพื่อที่จะเน้นเรื่องของ risk reward ratio สำหรับคนเล่นสั้นเล่นเก็งกำไรนะครับในส่วนตัวผมเองก็มีซื้อเข้าไปแล้วครับจริงๆซื้อเข้าไปแล้วตั้งแต่ชุดตรงนี้แหละสามเหลี่ยมข้างล่างนี้แหละนะครับ นี่ ของผมเองเนาะมีซื้อเข้าไปชุดนี้แหละสามเหลี่ยมข้างล่างก็จะเป็นแผนนะครับในห้อง member นี่ครับเนี่ยที่ผมซื้อในช่วงโซนสามเหลี่ยมนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับก็ซื้อไปแล้วก็มีอัปเดตให้ฟังเนาะนี่ครับซื้อตรงโซนนี้ไปแล้วก็ราคาขึ้นมาตรงนี้ผมขายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาดักซื้อใหม่หลังจากที่เห็นมันมีสามสวิงชุดนี้ลงมานะครับตอนนี้ก็จ่ออยู่จะซื้ออีกไม้หนึ่งในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่นลักษณะนี้ไปเพื่อนๆลองเอาไปฝึกพวกท่า break out pattern ต่างๆนะครับมันสามารถช่วยในการเทรดได้ในส่วนเรื่องนอกจาก pattern เนี่ยถ้าสมมุติใครจะเล่นในส่วนของภาพใหญ่ นะครับ ถ้าใครจะเล่นในส่วนของภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ภาพใหญ่ตรงนี้จริงๆมุมมองก็ต้องบอกว่ามุมมองภาพใหญ่ยังยังไม่ได้เป็นการกลับตัวขึ้นแบบเต็มตัวนะครับ ยังมีโอกาสที่ขึ้นชุดนี้มาแล้วยังเป็นโครงสร้างปรับตัวลงได้อีก แต่ว่าในการที่จะซื้อสะสมในโซนนี้เพื่อลุ้นว่าเออเดี๋ยวมันจะไปต่อข้างบนมันก็ไม่น่าเกลียดนะ มันก็ไม่น่าเกลียด ดังนั้นนะถ้าใครจะพยายามสะสมช่วงนี้เพื่อกรณีที่ชุดนี้มันเป็นหนึ่ง สองแล้วบินขึ้นไปเลยอ่ะก็พอได้ครับ แต่เน้นนะครับว่าค่อยๆแบ่งซื้อนะครับตามจริงๆซื้อตามความรู้ที่เรามีอ่ะถ้าเรารู้ว่าจะต้อง stop loss ตรงไหน รู้ว่ากำหนดความเสี่ยงยังไง ก็อันเนี้ยเพื่อนๆไปลุยได้เลย แต่อันนี้เป็นแค่แผนของผมละกันที่ต้องบอกว่าทุกไม้มี stop loss มี เอส แอล หมดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ซื้อแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตลอด ต้องมี stop loss ต้องมี เอส แอล นะเพราะผมก็วางเห็นไหมผมวางทุกครั้งตอนผมสอนจะเข้าออเดอร์ผมวางตลอด เพราะว่ากราฟอ่ะมันไม่มีทางรู้อนาคตที่แน่นอน เรารู้ได้แค่แนวโน้มนะครับเรารู้ได้แค่แนวโน้มที่มันอาจจะเกิดขึ้น แต่ในแนวโน้มนั้นมันอาจมีความคลาดเคลื่อน มันอาจจะมีในเรื่องของการที่อ่ะตลาดเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างแล้ว โครงสร้างนั้นมันเกิดกลับตัวเปลี่ยนทาง อันนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอด ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยถ้าไม่อยากติดไม้มี stop loss กันไว้นะครับ ทีนี้ขอพามาอัปเดตตัวการบ้านที่เคยให้ไว้แบบ นานแสนนานเนาะแล้วเอาจริงๆคือพูดบ่อยจนเลิกพูดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีราคาแต่มันยังไม่ออกใช่ไหมมันยังตามแผนเราอยู่ นั่นคือตัวเหรียญ ซี ที เอ็กซ์ ซี นะครับกับเหรียญ ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่ม เอ ไอ ที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ดีราคาก็เกิดการปรับตัวขึ้นมานะครับอ่ะในส่วนของตัว ซี ที เอ็กซ์ ซี เนี่ยตอนนี้ถ้าใครจะมาตามก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะเพราะราคาก็ปรับตัวขึ้นมาสูงจากจุดที่เราซื้อกันแล้วเพราะถ้าใครจำกันได้เนี่ยเรา stop loss ที่ตรงนี้เนาะเรา stop loss ที่ราคาโซนประมาณ อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่งสองหนึ่ง นะครับแล้วกราฟมันเกิดลักษณะของ triangle วิ่งเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ราคาประมาณนึงแล้วนะมันห่างจากจุดซื้อซึ่งจุดซื้อเราอยู่โซนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยจุดซื้ออยู่โซนแดงนี้แล้วก็จะมีข้างบนนี้ด้วยคือมันห่างจากราคาที่โซนซื้อแล้วก็อาจจะตามไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่ถืออยู่นะครับใครที่ยังถืออยู่เรายังลุ้นเป้านะครับเรายังลุ้นเป้าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคลื่น A อยู่นะครับนี่ก็คือเป็นการกางฟิโบฟืบนี่ครับแล้วก็เอาเลขศูนย์เนี่ยมาวางไว้ที่ขา E นี่ครับเป้าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสองสามสี่ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสองสามสี่ โดยประมาณนะโซนนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาน่าจะยังผมยังมองขึ้นอยู่นะครับก็น่าจะขึ้นเป็นลักษณะ impulse เพื่อไปจบคลื่นห้าอันนี้เป็นภาพใหญ่อะตีภาพใหญ่ดูนะคือขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เป็น triangle เพิ่งเราเจอบ่อยมากแล้วก็จะขึ้นขึ้นห้านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือ ซี ที เอ็กซ์ ซี ใครยังไม่ถึงเป้ายังไม่ถึงอะไรโดยส่วนตัวเนาะใครจะแบ่งขายแล้วเพราะแบบมันนานแล้วพี่ขี้เกียจถือแล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยก็มองว่าน่าจะรันต่อได้นะครับโอเคอยู่ทีนี้อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง ซี เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็ทรมานกันมาพอสมควรเนาะหลังจากที่ ยังไงดีอะเราเล่นทรงในส่วนของตัว Rally Base แล้วก็ Rally ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้สอง base ซึ่งไอ้ตัว Rally Base Rally เนี่ยมันก็จะมีการวิ่งใช่ไหม sideway ตรงโซนนี้ ซึ่งผมมาติดไม้หนึ่งไปแล้วตอนแรกจะสามเหลี่ยมชุดนี้นึกว่ามันจะ breakout ไปใช่ไหมแล้วก็รออีกไม้ในโซนข้างล่างนี้ อีกไม้โซนข้างล่างเนี้ยไม่ได้ของนะครับไม่ได้ของใช่ไหมใครที่จะมารอซื้อตรงนี้ไม่ได้ของนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อตรงโซนนี้มันได้ของนะตอนนี้ราคาเหมือนจะปรับตัวขึ้นต่อนะ ก็ลุ้นต่อเพราะว่าเนี่ยข่าวดีเลยคือมันยก high นะครับยก high เป็นที่เรียบร้อย เราลุ้นครับเราลุ้นไกลๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วล่าสุดเนี่ยตัว time frame เล็กเพิ่งมีลักษณะของแท่งเทียนเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับแอบว่าน่าสนใจทีเดียว แอบว่าน่าสนใจทีเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวนี้ใครเองจะพอไปเล่นสั้นไปจับจังหวะเล่นรอบอย่างเงี้ยตัว ซี เอฟ เอ็กซ์ พอได้นะครับแล้วก็ดูแล้วโครงสร้างกราฟมีการยก high ยก low ที่สวยเหมาะกับการวิ่งขึ้นต่อนั่นเองนะครับโอเคนะครับสองตัวนี้ก็เป็น สอง ตัวที่เราเอามาอัปเดตกันบ้านให้ฟังกันนะครับก็เห็นหลายๆคนก็จะถามช่วงนี้ถามถึงตัว ซี ที เอ็กซ์ ซี บ่อยนะเพราะราคามันวิ่งแรงแล้วก็ลงแรงค่อนข้างผันผวนอยู่เนี่ยก็มาพูดให้ฟังแล้วนะครับทีนี้อ่ะตามมาดูต่อจริงๆเดี๋ยวใครมีตัวการบ้านไหนที่ผมเคยพูดไปแต่ว่าบางตัวการบ้านผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ะผมเล่นทุกตัวไม่ไหวหรอกมา recall ผมได้มาบอกผมได้ว่าเออตัวไหนอยากให้อัปเดตอีกนะครับเพราะว่าผมก็จะมีโฟกัสกลุ่มเหมือนกันใช่ไหมว่าเราจะเล่นตัวไหนเราจะเลือกตัวไหนโอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับอัปเดตสั้นๆให้เพื่อนๆได้รู้สถานการณ์กันแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมเริ่มกลับมาลงตัวแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมาเกือบทุกวันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราเจอกันทุกวันพุธที่มีไลฟ์เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้ผมมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่สำหรับคนที่เทรดบน โอ เค เอ็กซ์ หรือว่าคนที่อาจจะสนใจย้ายมา โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมสามารถทำได้นั่นคือในส่วนของกิจกรรมนะครับ Level up ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือการที่เหมือนเพื่อนๆเนี่ยมีการแข่งเทรดกับตัวเองแล้วพอร์ตโตขึ้นจากการเทรดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสามารถที่จะลุ้นรับรางวัลนะครับเนี่ยสูงสุดถึง หกร้อย ยู เอส ดี ที หรือว่าอาจจะรับ iPhone Pro Max ก็ได้นะครับซึ่งมีมูลค่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ยู เอส ดี ที ซึ่งอันนี้มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่เทรดบน โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแค่มากดปุ่มจอยนะครับตัวลิงก์ของกิจกรรมนี้จะอยู่ที่ description แล้วก็ลิงก์ปักหมุดของคลิปนี้ไปกดกันได้เลยใครที่เทรด โอ เค เอ็กซ์ แล้วแค่มากดจอยครับกดเข้ามาในลิงก์แล้วกดจอยตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ไปเทรดตามปกติถ้าเพื่อนๆมี volume นะครับถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยตามนี้เนาะแล้วก็มีการเติบโตของพอร์ตนะครับเนี่ยการเติบโตของพอร์ตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะได้รับครับ reward ตามขั้นบันไดตรงนี้เลยซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มแล้วตั้งแต่ตอนนี้นะครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภานี้เลยครับ ใครที่เทรดบน OKX อยู่แล้ว หรือใครที่สนใจจะเปลี่ยน OKX เนี่ยย้ายมาเทรด OKX เนี่ยสามารถที่จะกดเข้าลิงก์นี้มาดูกันได้ก่อนเลยนะครับ ก็มาลองดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเทรดบน OKX อยู่แล้วได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับแค่มาร่วมจอยกิจกรรมเราก็เทรดปกติไปนะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็คงประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนววิเคราะห์กราฟแบบนี้หรือว่าความรู้ต่างๆบนโลก crypto นะครับที่พี่แชมป์จะหามาให้เนี่ยสามารถที่จะกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารแบบนี้นะครับรวมไปถึงใครที่ชอบคลิปวิเคราะห์กราฟคลิปนี้กดไลค์คอมเมนต์มาคุยกันได้มาให้กำลังใจกันได้ครับสำหรับวันนี้พี่แชมป์เองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ